วิชาวิทยาศาสตร์ 6 การเกิดปฏิกิริยาเคมี นำเสนอโดย นางสาวพิมพ์ลภัส ทองสีจันทร์ ม.3/3 เลขที่ 23 ครูผู้สอน อาจารย์ธนัชชัย หิรัญพัฒนวิรุณ หัวข้อ ปฏิกิริยาเคมี ปฏิกิริยาดูดความร้อน ปฏิกิริยาคายความร้อน ปฏิกิริยาเคมี ปฏิกิริยาเคมี สารที่มีแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นองค์ประกอบ เมื่อสัมผัสกับสารที่มีสมบัติเป็นกรด แคลเซียมคาร์บอเนตจะกร่อนบางลงและเกิดฟองแก๊สไม่มีสี การเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากแคลเซียมคาร์บอเนตสัมผัสกับกรดเป็นการเกิดปฏิกิริยาเคมี เพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีสารใหม่เกิดขึ้น สารที่เข้าทำปฏิกิริยา สารตั้งต้น และสารใหม่ที่เกิดขึ้น หรือผลิตภัณฑ์ เรียกว่าระบบ ปฏิกิริยาดูดความร้อน ปฏิกิริยาดูดความร้อน การถ่ายโอนความร้อนของปฏิกิริยาเคมี ทั้งการถ่ายโอนความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ระบบ และการถ่ายโอนความร้อนจากระบบไปยังสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้อุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมต่ำลง ปฏิกิริยาเคมีประเภทนี้ เรียกว่าปฏิกิริยาดูดความร้อน เมื่อใช้มือจับภาชนะจะรู้สึกเย็นลง เนื่องจากเกิดการถ่ายโอนความร้อนจากมือเข้าสู่สาร ปฏิกิริยาคายความร้อน ปฏิกิริยาคายความร้อน ปฏิกิริยาเคมีที่มีการถ่ายโอนความร้อนจากระบบไปยังสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้อุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมสูงขึ้น ปฏิกิริยาเคมีประเภทนี้เรียกว่าปฏิกิริยาคายความร้อน เมื่อใช้มือจับภาชนะจะรู้สึกว่าร้อนขึ้น เนื่องจากเกิดการถ่ายโอนความร้อนจากสารเข้าสู่มือ จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ